ครับผมสวัสดีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับ <coughs> ต่อไปเราก็จะตักทรายขึ้นรถหกล้อแล้วนะครับ ตักด้วยฮิตาชิ 120 สอง สาม สี่ คือตักบ่เต็มบุกี้ยังเทื่อเลยดิ เฮ้อ ข่อยมีแต่เจ้าอีกแล้ว ข่อยมีแต่เจ้า เสี่ยอึ่งครับ เสี่ยอึ่ง โซนโนนสัง โอ้ย จะแม่นหาวเด้อเนาะ มาแล้วหนึ่ง อีนอตตี้มาแล้ว มึงจะเหยียบกูวะ โอ้ เปลี่ยนหลังคาใหม่ตัวดิ เอ้ย
เราอะหน้าเด็กเด้
หน้าเด็กว่ะ โอ้ เหลือ 17 ว่ะ
หน้าเด็กเด้
เหลือ 17 เลยว่ะ
นี่หนึ่งได้ผัวเด็กน้อยเนาะ
ฮะ
หนึ่งได้ผัวเด็กน้อย
เอา มื้อนี้เขาคัดทหารมาแม่นสิบ่ไปนำเขาติ
อายุทันฮอดครับ
อายุบ่ทันฮอด เอา คันนั้นสติกเกอร์ไปใส่ปะ บ่ทันติดดิ
ไปเลี้ยงเหรอ
<coughs> ดำซิ่งซุปเปอร์ยาวยังไม่กระดิกเลยครับ บอกว่ารอลูกน้องอยู่
ตัวยาวบ่
แม่น
ว่าสิมาอีก ว่าเดี๋ยวมาอีกคันหนึ่ง
ใส่มันเบิดก่อน เหลือจังแจม ใส่แซมอีก
แบกเลย แบกเลย ใส่เดือดแล้ว ต้องไม่น้ำบ่อ ไม่บ่เท่าเลย
เหลือหนึ่ง เหลือสอง สาม สี่ สี่คัน เหลืออีกด้วยนี่ มีรถสิมาอีกบ่นี่ พอแล้ว พอละ ไปจอดหม่องเก่าพอละ ไปเสียบแทนเลยก็ได้ ห้อยห้อยห้อย ข่อยมีแต่เจ้า
เอ้าบ่แม่นเก่งยินเก่าๆได้นี่
ข่อยมีแต่เจ้า โอ้ ฮีโน่ล้วนๆพี่น้องเอ๋ย อยู่นี่ไม่มีอีซูซูเลย
เจอเขาเจอใส่กันเนาะ โอ้ยต้องว่ามันด้วยเนาะแต่ฮีโน่
วิกเตอร์ มีวิกเตอร์ลงมาคันหนึ่งครับ นอกนั้นซีรีหมดเลย สมองเงิน โอ้สองคันแม้วิกเตอร์ โอ้มาตะโดนลืมสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับ โอ้ เมื่อวานไปใส่พอ
เอาว่าไปซื้ออะไร
คันใด
ซื้อลูกกิ้งกัน ลูกล้อกันแดนสายพานแอร์แมคโคร
อ๋อ
ขาดเมื่อนั้น
ครับ
น็อตออกก็ได้
อ๋อ
เจาะไป
ครับ ผู้ใดน่ะ มา มือปืนบ่เหรอ ผมจอบซองทาผู้ใดนี่ นัดมาครับนำมาเก็บเงินมึงที่นั่น นั่นไหม เขาบ่กล้าเข้ามาได้เดี๋ยว
จานรถมีสติ๊กเกอร์ครับ มีสติ๊กเกอร์ครับจานครับ
อะสติ๊กเกอร์มีอยู่ เอาไปที่คันใด
ท่านนี่ครับอยู่บ้านครับ
โอ้ ว่าคันนี้ว่าท่านได้ตีบ่
ครับ ใครก็ว่านี่เด้
ติดยันกันตีบ่ มึงอย่าว่า มึงอย่าว่าอะไรกูให้มึงไปสามใบแล้ว ฮะ จะติดเบิร์ดแล้วประมาณที่คันขาวกับติดแล้วไหม เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ สองคันดิ
ประมาณสามคันครับ
สามบ่สามหรือสองเลยนี่
สาม
ไม่ว่าหันมาสองเนี่ย
เอาไปติดหน้าห้องน้ำพร้อมเด้อ
โอ้
ยินบ่
อะ
เอาไปติดหน้าห้องน้ำพร้อมสองครั้งดิ
เหลือได้นี่
เพื่อนมีสูมาเอาน้ำแน่นได้
สิมีรถเขามาเอาอีกบ่ล่ะ
ไม่ยากดอกมันเหลือกับตักใส่เพิ่มไปมันก็ได้
จากโมงเลย
เต็มเลยมันใหญ่เยอะนี่ผู้อัดผู้มาใส่ไว้กันอัดกล่องเลย
ว่าใส่ให้มันเต็มเบิ่งก่อนว่ามันเหลือหลายปานใด
มันเหลือกันว่ามีผู้มาอีกเขายังใส่อีก
แม่น
เฮ้ย แม่นน่ะมันก็สิเป็นผสมกันคือเก่าล่ะ
คันซี่อีซูซูตัวคันนี้แหม่ คันซี่ล็อกกี้ได้นี่
เอาไปติดทกล้อเด้ออย่าไปติดจักรยานเด้อ
เออ
เจ้าเห็นบ่ ตัวหนังสือมันบ่แจ่มมันเป็นทึบ
นั่นล่ะก็ให้มันเบิดสุดนี่ก่อน
ๆมันการเฮายืนเมืองสิมันบ่เห็นมันอ่านบ่ออกเลยจารย์
อืม
มันทั้งหน้ามันเห็นว่ามันเป็นสีทึบ
อืม ข้อยสิไปเฮ็ดใหม่อยู่ เอามันซ้ำ
เก้านั่นแหละทั้งนี่
ฮะ เพราะว่าสิเอาซ้ำตัวนั้นล่ะนั่น ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้หืนบ่ โอ้แต่ซ้ำนี่กับ ใบละร้อยเนาะ ขามันเห็ด ตารางเม็ดเท่าไหร่วะตารางเม็ดเท่าไหร่บ่ฮู้จำบ่ได้
ตัวที่ไล่ก็50 บาทเนาะ
<coughs> เว้ย หาบเอา
ผู้ใดเอาเหย้า
เอาก็บ่ขับรถอันนั้นมาเองรถ บ่แม่นของตาเหย้าสีประตูตัวล่ะ
ก็สองประตูนี่แหละแต่เหย้าก็ได้
บ้าหลาย เฮ้ย
ผู้ใดผู้สาวเสียฟิล์มเหรอ
อ๋อบ่ นั่นเห็นบ่บ่แม่น
ก็ยังบ่เสียเหย้า
เนี่ยบาท ไปตำหนิเก่าแล้ว ไปตัก ตอนนั้นข้อยไปแล่นนำมัน คันหนึ่งแก๊ส
เหลืออีกสองคัน
อีกคันเดียว ก็คัน
นี่ดิ
คันนี้เพิ่นบ่ทันมาบ่
ว้า เจ้าของมันตั้งแหน่ที่เลยเพิ่น เฮ้ย ใกล้ๆ นี่เลยดิ เพื่อนมาไฟนี่แล้ว
เออ
เกียร์ไว้บ่
ล็อกอยู่ เปิดประตูบ่ได้
น้ำ
ไม่ได้
แล้วน้ำกินมันม่วนหลายแล้ว แบบ
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ